ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ศูนย์ประสานงานอพสท.มทร.อีสานร่วมกับสถาบันบริการวิชาการแห่งมทร.อีสานจัดการฝึกอบรมปฏิบัติการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนหลักสูตร 5 องค์ประกอบ
ศูนย์ประสานงานอพสท.มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานร่วมกับสถาบันบริการวิชาการแห่งมทร.อีสานจัดการฝึกอบรมปฏิบัติการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนหลักสูตร 5 องค์ประกอบรุ่นที่ 1 ณ ศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ณรงค์ผลวงศ์รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมและได้รับเกียรติจากนายธานินทร์ สันคนุชเจ้าหน้าที่งานในพระองค์ระดับ 5 โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริคุณครูอุบลรัตน์มังกรคุณครูแพรวพันธ์พฤกษศรีรัตน์จากโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคมและคุณอุไรรัตน์กาญจนะขุนดีจากศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริอพสท.คลองไผ่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมและมีที่ปรึกษาโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานร่วมให้กำลังใจให้ข้อแนะนำและแนวทางการดำเนินงานตลอดการฝึกอบรมทั้งนี้การอบรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายทิศทางเป้าหมายของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชให้แก่บุคลากรของหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริจำนวนทั้งสิ้น 28 แห่งและมีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งสิ้นจำนวน 84 คนวราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสานรายงาน
กรมบัญชีกลางแจ้งกรณีผู้ที่มีสิทธิ์หรือบุคคลในครอบครัวข้าราชการตรวจรักษาโควิด -19 ฟรีในโรงพยาบาล 18 แห่งเป็นข่าวปลอม กรมบัญชีกลางได้ชี้แจงผ่านเพจสวัสดิการข้าราชการระบุถึงกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลในโซเชียลเกี่ยวกับการเบิกค่ารักษาพยาบาลกรณีผู้ที่มีสิทธิ์หรือบุคคลในครอบครัวสามารถเข้าตรวจและรักษาโรคโควิด -19 ได้ในโรงพยาบาลจำนวน 18 แห่งฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนั้นทางกรมบัญชีกลางขอยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้องและถูกบิดเบือนไปจากความเป็นจริงโดยปัจจุบันผู้ที่มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้กรณีแพทย์ดำเนินการสอบสวนโรคแล้วเห็นว่าเสี่ยงหรือติดเชื้อ โดยสามารถเข้ารับการรักษาได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐ และโรงพยาบาลเอกชน ไม่ได้จำกัดโรงพยาบาล ส่วนรายการและอัตราค่ารักษาพยาบาลที่จะสามารถเบิกได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กรมบัญชีกลางกำหนด โดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี